ผมชื่ออัครวัฒน์ รติพร้อมพงศ์นะครับ ตำแหน่งก็เป็น Double Diamond นะครับ ที่ THAMDEE นี้ฮะ ก็เป็นธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับทางด้านออกแบบตกแต่งภายในนะครับ แล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์นะฮะ แล้วก็ส่งออกจิวเวลรี่ทำอีกเยอะมากเลยครับ จนเข้ามาสู่ธุรกิจขายตรงนะครับ เมื่อประมาณสัก สิบห้า ปีที่แล้ว จริงๆแล้วตอนที่เราทำเป็นเจ้าของธุรกิจอะครับ เราค้นพบว่าปัญหามันค่อนข้างเยอะ แล้วเราไม่สามารถ control ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายไปหมด พอเราได้เข้าก้าวเข้าสู่ธุรกิจเอ่อเครือข่ายเนี่ยเราค้นพบว่า เออมันก็มีเรื่องของการผ่อนแรงอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องแบกอะไรเยอะไอ้สิ่งนี้เป็นจุดที่ที่ผมชอบ แล้วก็ ก็ก็ชอบเครือข่ายมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยฮะ ข้อดีคือผมว่ามันไม่ต้องแบกอะไรเยอะอย่างที่บอกครับ แล้วก็ผมมองว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันอยู่ที่ความสำเร็จของคนอื่นด้วย นั่นหมายความว่าอะไรในการทำทีมอะไรก็แล้วแต่เราก็มองไปที่ทีมนะฮะทีมมันต้องสำเร็จเราถึงต้องสำเร็จนะครับผมมีโอกาสทำทีมค่อนข้าง สิบห้า ปีมาเนี้ยเราเรารู้รู้ถึงเรื่องของคนเข้าใจเรื่องของคนเป็นอย่างมากในธุรกิจเครือข่ายนะฮะซึ่งในธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันอยู่ที่เราคนเดียวเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ที่เราคนเดียวทั้งหมดเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตามที่สุดอยู่ที่ตัวเราคนเดียวนะครับ แรกๆเฉยๆไม่มีทัศนคติที่ไม่ดีกับธุรกิจเครือข่ายจริงๆตอนสมัยที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยพนักงานของเราก็ทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเอาสินค้ามาให้ช่วยให้ช่วยซื้อนะฮะเราก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับไม่ได้มองว่าเป็นอาชีพที่ต่ำต้อยหรืออะไรเพราะผมมองว่าเป็นอาชีพอาชีพที่สุจริตอาชีพหนึ่งส่วนตัวเวลาเห็นแล้วเนี่ยเราก็เริ่มมองว่าหลายๆคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมาทำธุรกิจเครือข่ายก็ค่อนข้างเยอะครับมันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันก็ทำให้เราสงสัยว่าเอ๊ะคนเหล่านี้มาทำธุรกิจนี้เพราะอะไรก็ได้คำตอบแล้วครับว่าไม่ต้องแบกนี่คือจุดหลักๆเลยแล้วไม่ต้องมานั่งแบกภาระอะไรต่างๆความที่ได้ใช้ชีวิตในธุรกิจขายตรงเนี่ยมันมีมากกว่าในธุรกิจส่วนตัวเพราะอะไรครับการทำงานในธุรกิจขายตรงเนี่ยมันมีเรื่องของความสุขระหว่างเส้นทางที่จะเดินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย มันเราจะต้องอยู่กับงานตลอดผมเปิดโชว์รูมขายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยครับสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันไหนที่ที่ที่ปิดเลยนะ <laughs> มีอยู่วันหนึ่งครับที่ปิดผมจำได้เลยไฟไหม้ห้างสรรพสินค้านั้น เราก็ยืนมองแล้วอ้าวตายแล้วร้านเราจะเป็นยังไงเนี่ยนั่นคือความเสี่ยงที่เราเห็นนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ก็ดีขึ้นนะครับ เพราะตัวพี่เองเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าธุรกิจเครือข่าย เป็นธุรกิจของการให้นะฮะเป็นธุรกิจของการให้ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเวลาเราสร้างทีมขึ้นมาแล้วเขาประสบความสำเร็จนะครับ มันก็มีความสุขนะครับ ในธุรกิจส่วนตัวนี้แตกต่างมาก ความสำเร็จมันเกิดจากตัวเราคนเดียวนะครับ เราไม่สามารถส่งต่อความสำเร็จได้ มันมองเหมือนจะดูเขาชอบว่าเราเวอร์ไปหรือเปล่าพูดที่พูดอย่างนี้ แต่มันคือเรื่องจริงครับเพราะท้ายที่สุดการที่เราจะประสบความสำเร็จได้อะมันต้องทีมสำเร็จตัวเราถึงจะสำเร็จ นี่คือความแตกต่างอย่างมากมันทำให้พี่มีความรู้สึกเออพี่ชอบธุรกิจนี้เนาะทัศนคติพี่ก็บวกในในธุรกิจเครือข่ายเป็นอย่างมากครับนี่คือสิ่งที่ได้เห็นนะฮะครับผม โอ้มันเป็นแพ็กเกจเลยครับ ความสำเร็จของในธุรกิจนี้มันได้เรื่องของมิตรภาพที่ดีนะครับก่อนอื่นเลยคือมิตรภาพแหละเพราะว่าอะไรครับเส้นทางในการสร้างธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันไม่ใช่ระยะเวลาอันสั้นๆเนาะมันต้องเดินและเรียนรู้ไปด้วยกันไปตลอด แทบจะเรียกว่าค่อนโอ้โหใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆนี่เยอะมากครับ มันได้ความเป็นเพื่อนมันได้มิตรภาพนะครับแน่นอนครับรายได้มันไร้ขีดจำกัด ซึ่งแตกต่างจากธุรกิจส่วนตัวถ้าเราต้องการได้มากเราต้อง invest มากขึ้นนั่นเอง หลายอย่างก็ต้องแบกมากขึ้นอีกนะครับแต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันไร้ขีดจำกัดของรายได้นะครับเราสามารถขยายองค์กรไปได้จริงๆทั่วโลกผมเองเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่สร้างธุรกิจเครือข่ายต่างประเทศนะครับและเราเห็นเลยว่าความเติบโตทุกคนมีความฝันทุกคนต้องการความสำเร็จนั้นมันก็ไม่ได้ยากนักที่เราจะคุยให้เขาฟังว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสามารถตอบโจทย์เขาได้ครับตรงนี้คือสิ่งที่ผมชอบเรื่องเงินเรื่องการท่องเที่ยวแน่นอนครับธุรกิจส่วนตัวเรามีเงินท่องเที่ยวก็จริงแต่เราไม่สามารถหยุดไปเที่ยวได้นานๆขนาดนั้นครับ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยโอ้โหเราเปิดโลกกว้างเลยนะครับเราสามารถไปได้ทุกประเทศที่เราอยากไปนะครับไปกับเพื่อนๆนะครับ ที่ประสบความสำเร็จด้วยกันแล้วไปใช้ชีวิตหายเหนื่อยครับกลับมาลุยงานใหม่อันนี้คือความสุขมากๆครับผม ผมว่าเป้าหมายครับเป้าหมายกับสิ่งที่เขา ความต้องการผมไม่รู้นะฮะผมเองเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์ของการทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมันมันอยู่ในช่วงที่แคลกมา เขาอาจจะไม่ถึงจุดนั้นก็ได้ผมไม่แน่ใจเนาะแต่ผมเองเนี่ยเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเนี่ยเราไม่อยาก กลับไปที่จุดนั้นอีก ผมก็เลยมองว่า คนที่ออกไปเนี่ยเป้าหมายเขาอาจจะไม่ชัดเจนครับเขาอาจจะเลือกเส้นทางธุรกิจเครือข่ายเนี่ยแค่มาลองดูลองทำดูซิมันจะได้ขนาดไหนแต่ของผมไม่ได้ลองครับทุกครั้งที่ทำเนี่ยนะครับเราตั้งใจทำที่จะให้ประสบความสำเร็จจริงๆจริงๆสิบห้าปีที่ผ่านมานะครับผมก้าวเข้าสู่บริษัทที่เป็นธุรกิจเครือข่าย สามบริษัทเองครับนี่คือบริษัทที่สามแสดงว่าผมต้องเลือกครับต้องเลือกให้มันชัดว่าการที่เราจะเข้าไปแล้วเนี่ยสิบห้าปีที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไรกับมันและทำไมเราต้องเลือก นี่คือสิ่งที่เรามองและเราเราคิดว่าเราชัดเจน และตั้งตั้งใจที่จะให้ประสบความสำเร็จนำพาทีมให้ประสบความสำเร็จ ย้อนกลับมาหลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ผมก็มองว่าเรื่องเป้าหมายไม่ชัดเจน เขายังวางเขาเรียกว่า milestone อะ ของเขาอะไม่ชัดเจนว่าท้ายที่สุดแล้วชีวิตเขาจะไปอยู่ตรงไหน ผมเองนะครับ ต่อให้ไม่ทำธุรกิจเครือข่าย ผมจะไม่กลับไปทำธุรกิจส่วนตัวอีกแล้ว แน่นอนงานประจำไม่ต้องพูดถึงอายุขนาดนี้เขาไม่รับอยู่แล้วนะฮะ ผมก็จะมองธุรกิจเครือข่ายที่มันมองว่ามันมีอนาคต และมองว่ามันตรงกับที่เราต้องการ ส่วนตัวผมเปรียบเทียบคนในทีมเหมือนกับต้นไม้ครับ เพราะอะไรครับ ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกัน การเจริญเติบโตของแต่ละต้นก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลของผมเนี่ยผมจะดูแลแต่ละคนในความแตกต่างที่แตกต่างกัน เราไม่สามารถไปบีบบังคับให้เขาประสบความสำเร็จได้ คนแบบนี้เขาได้ประมาณนี้เราก็ค่อยประคับประคองเข้าไป คนอย่างนี้มี potential อย่างนี้เราก็ต้องส่งเสริมเขางั้นผมจะดูครับว่าใครอยู่ประเภทไหน เราจะไม่ทิ้งเขาแต่เราจะประคับประคอง และเราสิ่งสำคัญที่สุดครับ ที่ผมทำ ทีมขึ้นมาในการสร้างธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เราต้องเข้าใจเขาครับ เราจะไม่เขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่ไปบังคับเขาไม่ไปยัดเยียดความสำเร็จให้เขา อันนั้นแหละครับ คือหัวใจสำคัญว่าเขาจะอยู่ไปกับเรา ต่อให้เขาไม่สำเร็จ เราไม่ได้ไป force เขาเขายังคงเป็นทีมเดียวกันกับเรา อันนี้คือสิ่งที่ผมใช้มาตลอดนะครับ ไม่มีการไป force ทีมว่าเฮ้ย you ต้องอย่างนั้น you ต้องอย่างนี้นะ ไม่ใช่ครับ เขาได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น เราเลี้ยงดูเหมือนต้นไม้ที่แตกต่างกันนั่นเอง ใส่ปุ๋ยพรวนดินไป ใครช้าก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินไป ใครเติบเติบโตได้เร็วเราก็ไปโฟกัสก็เร่งสร้างตรงนั้นไปครับ แล้วเขาจะอยู่กับเราได้นานครับ โอเค ตรงนี้เป็นเป็นคำถามที่ดีนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมหยุดทำธุรกิจเครือข่ายไปไปนานแล้วนะ ก็มีคนมาสปอนเซอร์ THAMDEE ตอนแรกก็ไม่นะ ก็ไม่นะครับ เพราะผมมองว่ามันเหมือนกันเนาะ ไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่เราทำมาแล้วนะ แต่ปรากฏว่าพอเข้ามาเจอได้คุยกับคุณป้อมประธานนะครับ ผมเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างกับในตัวคุณป้อมนะนะครับ แล้วเห็นเห็นอนาคตของ THAMDEE จริงๆ จริง ๆ แล้วผมเลือก THAMDEE เนี่ยเหตุผลหนึ่งคือคุณป้อมครับ วิธีคิดของเขาไม่เหมือนใคร ยิ่งพอก้าวเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ เรามีความรู้สึกว่า เออเฮ้ยแตกต่างเนาะเขามีเรื่องของการ invest อยู่ในธุรกิจนี้ด้วย นั่นคือสิ่งที่เรามองหาอยู่แล้วนะฮะ แล้วเขามีอีกหลาย ๆ เรื่องวิธีคิดของเขา การตั้งเป้าหมายที่จะเป็นยูนิคอร์นอะไร สิ่งนี้เป็นจุดที่ทำให้ผมตัดสินใจกลับมาทำธุรกิจ network อีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็พอเข้ามาทำแล้วก็ก็รู้สึกมีความสุข และมีมีความรู้สึกว่าเราใกล้ชิด เหมือนรู้จักคุณป้อมมานานแล้ว <laughs> อะไรอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็การทำงานก็มีความสุขมาก เลยตั้งใจนะครับเเดินกับ THAMDEE ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ จริงๆนะครับผมว่าภาวะณวิกฤตแบบนี้นะครับช่วงโควิดแบบนี้ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่น่าเลือกมากๆครับคือวันนี้การที่เราจะทำธุรกิจอะไรขึ้นมาสักอย่างณเวลานี้มันต้องใช้เงินลงทุนมากแต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยนะครับและสามารถมีเพดานรายได้เท่าที่เราต้องการ นี่คือความแตกต่างมากๆนะครับว่าหลายคนนะครับบ่นผมเห็นในโซเชียลเนาะทำอะไรดีนะแย่ไปหมดแล้วขายของก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นแต่หลายท่านก็ไม่มองธุรกิจเครือข่ายเพราะเพียงว่าไปเจอคำว่าเครือข่ายแล้วไปเจอเครือข่ายแบบลบๆเครือข่ายแบบแชร์ลูกโซ่เครือข่ายแบบมันนี่เกม แต่ขอให้เปิดดูครับ เพื่อนๆครับวันนี้โอกาสเนี่ยเปิดดูก่อนใช่ไม่ใช่ว่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่อย่าปิดโอกาสตัวเองเพราะธุรกิจเครือข่ายสามารถให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆผมเป็นคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากธุรกิจเครือข่ายนะจากที่ผมจะเป็นคนล้มละลายแล้วแต่ผมกลับมาใหม่ได้ในธุรกิจเครือข่ายครับก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาอะไรอยู่และอยากจะบอกว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ดีมากๆเป็นสังคมที่มีการให้ซึ่งกันและกันและเติบโตและสำเร็จไปพร้อมกันเป็นกำลังใจนะครับ